ชาวลัคนาราศีเมษคำพยากรณ์ดวงชะตาวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์รายรับมากขึ้นรับข่าวดีเรื่องงานโชคชะตาเข้าข้าง ขอกราบสวัสดีชาวลัคนาและก็ชาวราศีเมษอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมให้กำลังใจช่องพระฤาษีของเราด้วยการกดปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์รวมไปถึงปุ่มแชร์เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องพระฤาษีไปด้วยกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับใครที่ทราบว่าตัวเองนั้นเป็นชาวลัคนาเมษก็สามารถติดตามรับชมรับฟังในรูปแบบของลัคนาได้เลย ส่วนใครที่ไม่ทราบว่าตัวเองนั้นลัคนาอะไรแต่ทราบว่าตัวเองนั้นเป็นชาวราศีเมษก็สามารถติดตามรับชมรับฟัง อี พี นี้ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับชาวราศีเมษนั้นจะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบสามเมษายนไปจนถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคมนั่นเองนะครับ คำพยากรณ์ดวงการงานดวงการเงินดวงความรักในช่วงวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนจะมีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจบ้างไปรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับเริ่มต้นดาวประจำตัวของท่านยังคงอยู่ที่เรือนภพพันธุนะครับทำให้ชาวราศีเมษช่วงนี้ยังคงเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมีโอกาสจะได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชาหัวหน้าเจ้านายดีหรือมีโอกาสจะได้ใกล้ชิดนะครับได้ร่วมทำงานกับผู้บังคับบัญชามากขึ้นนอกจากนี้ชาวลัคนาราศีเมษใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะครับธุรกิจเครือญาติถือว่าเป็นช่วงโอกาสวาสนาดีนอกจากนี้ธุรกิจเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ชาวลัคนาราศีเมษสามารถทำได้นะครับและใครที่ต้องการจะซื้อบ้านซื้อรถนะครับถือว่าเป็นโอกาสจังหวะวาสนาดีที่เหมาะมากเนื่องจากดาวประจำตัวท่านมาอยู่เรือนพันธุนะครับแล้วก็มีดาวพระศุกร์เจ้าเรือนการเงินหลักมาอยู่ร่วมด้วยในเมื่อดาวประจำตัวกับดาวการเงินมาอยู่ร่วมกันที่เรือนพันธุนะครับแน่นอนว่าชาวราศีเมษจะมีโชคที่มาจากผู้ใหญ่นะครับมีโชคที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับการซื้อบ้านขายบ้านซื้อรถขายรถนั่นเองนะครับผมนอกจากนี้เกี่ยวกับด้านเกษตรกรรมนะครับหรือว่าเกี่ยวกับวงการก่อสร้างต่างๆเนี่ยชาวราศีเมษด้านการงานท่านจะค่อนข้างดีนะครับ ส่วนดาวเจ้าเรือนการงานนั้นได้แก่ดาวพระเสาร์นะครับยังคงอยู่ที่เรือนลาภะเป็นเรือนเกี่ยวกับด้านโชคลาภการเงิน แน่นอนครับดาวอะไรก็ตามแต่ยกเว้นดาวเจ้าเรือนอริมรณวินาศถ้าเกิดมาอยู่เรือนลาภะเนี่ยนะครับย่อมส่งผลเกี่ยวกับด้านโชคลาภการเงินมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์เจ้าเรือนการงานมาอยู่เรือนโชคลาภทำให้ชาวราศีเมษนั้นจะมีข่าวดี มีโชคดีเกี่ยวกับด้านการงานด้านการเงินมาควบคู่กันโดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนหวังกำไรการเงินนะครับหรือว่าใครต้องการทำอาชีพเสริมหาช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับการหาเงินชาวราศีเมษนะครับไม่ต้องกลัวนะจากนี้ไปเรื่องงานท่านนะครับจะค่อนข้างดีโดยเฉพาะอาชีพเสริมงานพิเศษจะสร้างรายได้นะครับจะสร้างเงินให้ชาวราศีเมษเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำนะครับเรียกว่าหยิบจับทำอะไรท่านก็มักจะมีความสำเร็จในเรื่องงานเรื่องเงินเข้ามาพร้อมๆกันเลยนะครับยิ่งดาวประจำตัวของท่านคือดาวพังคารมาอยู่พันธุและเล็งมาที่เรือนกัมมะชาวราศีเมษช่วงนี้เรื่องการงานท่านจะมีความคล่องตัวนะครับมักจะไม่ว่างนะครับมักจะมีอะไรทำอยู่เสมอนะครับโดยเฉพาะเรื่องงานท่านจะเอาใจใส่ดูแลเป็นพิเศษนะครับ ด้วยความที่ดาวประจำตัวมันเล็งมาก็เหมือนกับการที่ท่านกำลังมีเป้าหมายนะครับเพ่งเล็งตั้งใจจะทำอะไรบางอย่างอยู่เนี่ยมันจะสำเร็จดีสมหวังดีอย่างแน่นอนนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ต้องเข้าทางผู้ใหญ่ไว้จะดีที่สุดนะครับท่านจะได้รับการเมตตาอุปถัมภ์สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องงานที่มาจากผู้ใหญ่นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องการเงินแน่นอนว่าดาวการเงินท่านคือดาวพระศุกร์เนาะมาอยู่เรือนพันธุนั่นแหละนะครับในเรื่องการเงินท่านก็ค่อนข้างดวงดีวาสนาดีแถมดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะก็มาอยู่เรือนกระดุมพระนะครับนอกจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วท่านจะได้โชคเกี่ยวกับการเงินที่มาจากบุตรบริวารหรือว่าคนที่มีอายุน้อยกว่านั่นเองนะครับทำให้ชาวราศีเมษนั้นนะครับในเรื่องของดวงวาสนาการเงินเนี่ยไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นแล้วนะครับเพราะว่าจากนี้ไปในเรื่องการเงินท่านจะหาได้เยอะมากขึ้นนะครับมีข่าวดีเกี่ยวกับด้านการเงินแต่ถึงผมจะบอกว่าดวงการเงินท่านดีอย่างไรนะครับดูกันดีๆนะที่เรือนกระดุมพระไม่ได้มีดาวพระอาทิตย์อยู่ดวงเดียวมีดาวพระพุธนะครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนอริมาอยู่ร่วมด้วยทำให้ชาวราศีเมษนะครับมีเกณฑ์ที่ดวงการเงินท่านจะรั่วไหลอยู่นะครับทำให้เงินที่ท่านหามาได้นั้นมันจะเริ่มเก็บไม่อยู่แล้วรายจ่ายท่านจะเยอะขึ้นบางทีบางคนนะครับเห็นรายรับมากขึ้นก็ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะครับหรือว่าอะไรที่ไม่จำเป็นนะครับก็อยากจะได้อยากจะมีนะครับเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ท่านต้องวางแผนเกี่ยวกับการเงินในเมื่อโอกาสวาสนาเกี่ยวกับการหาเงินดีแล้วนะครับหาเงินได้เยอะขึ้นการเงินคล่องขึ้นก็ต้องพยายามหาวิธีเก็บให้อยู่ได้นานๆนะครับไม่เช่นนั้นเดี๋ยวดาวการเงินเนี่ยนะครับในช่วงอีกประมาณสองเดือนข้างหน้าจะโคจรไปตกอรินะครับช่วงนั้นเดี๋ยวท่านจะมีปัญหา เกี่ยวกับการเงินนะครับทำให้ช่วงนั้นท่านจะมีความเครียดเกี่ยวกับการเงินเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่หาเงินได้เยอะก็ต้องวางแผนเรื่องการเก็บเงินดีๆนะครับอันนี้ก็ขอแสดงความเป็นห่วงไว้นิดหนึ่งละกันนะครับทีนี้เรามาดูกันที่เรือนภพตนุหรือว่าที่เรือนลัคนาของชาวราศีเมษนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยไม่มีอะไรต้องกังวลอีกต่อไปแล้วนะครับทำให้ชาวราศีเมษเรื่องของสภาวะจิตใจก็จะกลับมามั่นคงมีความสำเร็จมากขึ้นเพราะดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพสุภาเป็นเรือนภพแห่งความสำเร็จนั้นยังคงทับตัวได้มาตรฐานราชาโชคอยู่ร่วมกับดาวพระราหูเจ้าเรือนลาภะที่ได้เทวีโชคราชาโชคกับเทวีโชคมาอยู่ด้วยกันนะครับอย่างที่บอกเลยว่าชาวราศีเมษนั้น จะได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชาหัวหน้านะครับแล้วก็เรื่องของเพศตรงข้ามนะครับทั้งเพศชายเพศหญิงจะทำให้ชาวราศีเมษนั้นก้าวไปสู่จุดสูงสุดในชีวิตนะครับสิ่งที่ท่านปรารถนาสิ่งที่ท่านอยากจะทำให้สำเร็จอยากจะให้สมหวังสำเร็จดีแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องของชื่อเสียงท่านจะมีชื่อเสียงนะครับท่านจะมีลาภยศเกียรติยศต่างๆถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตท่านมากมายเลยเพราะฉะนั้นจากนี้ไปอีกหนึ่งปีเต็มนะครับจนถึงเมษาปีหน้าชาวราศีเมษนะครับผมย้ำเสมออยากจะทำอะไรให้รีบทำไม่ต้องรอจังหวะไม่ต้องรอเวลาดาวแห่งความสำเร็จได้ราชาโชคมาทับตัวแล้วไม่มีอะไรจะต้องกลัวเดินหน้าใส่เกียร์หน้าลุยเต็มที่นะครับ ส่วนในเรื่องของดวงความรักนะครับชาวราศีเมษมีดาวพระศุกร์นอกจากจะเป็นเจ้าเรือนการเงินยังเป็นเจ้าเรือนคู่ครอง ดาวคู่ครองมาอยู่พันธุนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าทางผู้ใหญ่นิดนึงแล้วล่ะนะครับมีอะไรก็ต้องปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่จะดีที่สุดนะครับหรือนะครับคนที่เข้ามาช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าชาวราศีเมษหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานวุฒิภาวะนะครับคุณวุฒิวัยวุฒิบางอย่างอาจจะมีมากกว่าท่านนะครับทำให้ช่วงนี้ชาวราศีเมษมีโอกาสจะได้เจอคนที่ถูกใจในเมื่อดาวความรักกับดาวประจำตัวมาอยู่ด้วยกันที่เรือนพันธุพันธุยังหมายถึงตำแหน่งจิตใจเพราะฉะนั้นมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจอย่างแน่นอนสำหรับชาวราศีเมษนะครับคนโสดจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามานะครับซึ่งดาวมันเล็งไปที่เรือนกรรมมาด้วยอาจจะได้เจอกันโดยผ่านการทำงานก็ได้เช่นเดียวกันนะครับยังไงชาวราศีเมษนะครับดวงการงานดวงการเงินดวงความรักไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นห่วงอีกต่อไปนะครับมันมีแต่เรื่องดีที่เหลือคือลงมือทำทำเต็มที่ลุยเต็มที่ดีแน่นอนสำเร็จแน่นอนนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับอยากจะฝากเตือนไหนๆก็ อีกหนึ่งอย่างนะครับเป็นสิ่งที่อยากจะฝากเตือนดาวพระพุธเจ้าเรือนอริมาทับเรือนการเงินในเมื่อดวงการเงินท่านมีรอยรั่วนะครับก็หาโอกาสทำบุญชำระหนี้สงฆ์มันสวดบทพระคาถาเงินล้านบ่อยๆนะเดี๋ยวดวงวาสนาการเงินท่านจะดีขึ้นแน่นอนนะครับอันนี้ก็ขอแสดงความเป็นห่วงไว้นิดหนึ่งแล้วกันที่เหลือก็ทำตามหน้าที่ท่านไปทุกอย่างความสำเร็จรอท่านอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับสำหรับวันนี้ช่องพระฤาษีก็ต้องขอขอบพระคุณชาวลัคนาและก็ชาวราศีเมษนะครับที่ติดตามกันมาจนถึงช่วงท้ายของรายการเราแล้วนะครับวันนี้ช่องพระฤาษีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะนะครับวันนี้ขอลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ